รับนะฮะที่เป็นญาติติดเตียงเนี่ยมาดูแลที่บ้านเขาให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละ หกพัน ด้วยซ้ำแต่ลับหลังเนี่ยแม่ทั้งตบตีแล้วก็ให้กินข้าวบูดแบบนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ลูกกันแท้ๆเนี่ยลูกก็บอกว่าทนไม่ไหวที่แม่ไปทำแบบนี้นะฮะเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งครับ หลังจากที่เขาเนี่ยทนไม่ไหวที่แม่เนี่ยไปรับนะญาติที่ป่วยติดเตียงเนี่ยมาเลี้ยงดูที่บ้านนะเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ให้ค่าเลี้ยงดูเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทแต่ทำไปทำมาเนี่ย แม่ก็น่าจะเลี้ยงให้ดีแต่แม่เนี่ยดันไปตบตีเขาฮะและบางวันเนี่ยก็ให้กินข้าวบูดด้วย นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภาพข้าวที่อยู่ในชามกันนิดนึงฮะ นี่ นี่เขาให้ผู้ป่วยกินกันเหรอฮะ
อืม
เหมือนวิญญาณไข่ต้มชัดๆฮะ เรามองไม่เห็นไข่ด้วยซ้ำฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนคลุกกับซอสน่ะแล้วดูชามดิเหมือนบางทีมันมีมดขึ้นได้ไม่หมดเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนะพี่ปิ๊กผู้ป่วยติดเตียงเขาเขาทานข้าวแบบนี้ได้เหรอไม่ต้องทานอาหารอ่อนๆหน่อยเหรอ
เออมันต้องเป็นพวกอาหารที่ดีต่อสุขภาพหน่อยถูกไหม่
ใช
นี่มันเหมือนข้าวคลุกแบบขออภัยนะคุณผู้ชมฮะข้าวที่คลุกให้หมากินน่ะ
อืม
นึกออกไหมนึกตามเลยฮะ
ข้าวคลุกแมวอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยครับแล้วที่หลับที่นอนนี่ก็สกปรกจริงๆเลยฮะเห็นแบบนี้แล้วน่ะก็สงสารแทนเหมือนกันแล้วบางวันครับลูกสาวเนี่ยก็ออกมาแฉบอกว่า โอ้โหแม่เนี่ยก็ไปตบตีเขาซะเยอะเกินไปฮะบางทีคนเป็นคนป่วยเนี่ยอึลาดไงเนี่ยแม่ก็จะด่าจะว่านะฮะจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยพากันเอื้อมละอาหมดแล้วแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ คนเป็นลูกก็เลยต้องออกมาแฉแบบนี้แทนครับเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆนักข่าวก็ถามบอกว่าแล้วคนที่เอาคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมาฝากแม่เขาเลี้ยงดูเนี่ยเขารู้ไหมว่าทำกับนี้กับแม่เขาอะ ปรากฏว่าเหมือนกับว่าเขารู้แต่ก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรฮะ
เอ้าลูกก็ไม่สนใจ
เออคือฝั่งนั้นน่ะเขาก็มาฝากเลี้ยงถามว่าลูกเขารู้ไหมว่าทำอย่างนั้นกับแม่เขา ก็รู้ แต่ก็ไม่ได้สนใจฮะ ทีมข่าวช่องแปดครับก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาวบีครับที่เป็นคนโพสต์เรื่องราวนี้ครับแล้วก็เป็นคนออกมาแฉแม่ตัวเองครับ นักข่าวพยายามจะสอบถามถึงอาการครับ คือสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะแต่สื่อสารไม่ค่อยได้ฮะเหมือนอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอะเคลื่อนไหวได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะ นางสาวบีเล่าให้ฟังครับบอกว่าก่อนหน้านี้ ตัวเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้เพิ่งย้ายกลับมาบ้านได้ประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นเองแต่พอมาอยู่ปุ๊บเนี่ย คือเหมือนกับว่าทนไม่ได้อะคือแม่เนี่ยไปรับญาติที่ป่วยติดเตียงเนี่ยมาเลี้ยงดูเขาก็ให้เงินดูแลนะ แต่ทำไมแม่ไปเลี้ยงดูเขาไม่สมกับเงินที่ได้รับมาแบบนั้นบางทีก็ให้กินข้าวคลุกซอสธรรมดาธรรมดาแล้วก็ตบตีด่ากันเป็นประจำส่วนเรื่องนี้ที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยเขาอยากจะช่วยเหลือคนที่ป่วยเท่านั้นเองไม่ได้มีเรื่องอะไรกับแม่เขาเป็นการส่วนตัวนะฮะ คือแล้วก่อนหน้านี้เขาบอกว่าคนที่ป่วยติดเตียงคนนี้ เหมือนมีอาการเครียดด้วยนะพยายามจะฆ่าตัวตายนะโดยการพยุงตัวเองเนี่ยลงไปในน้ำมาแล้วสองครั้งแต่มีคนช่วยไว้ได้ฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียงครั้งนี้เถอะแล้วก็ประสานญาติให้มารับตัวกลับไปให้ดูแลให้ดีกว่านี้จะดีกว่าครับเขายืนยันบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกับแม่เขาเลยนะที่ออกมาแฉแบบนี้เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือคนที่ป่วยติดเตียงคนนี้จริงๆฮะ
สองที่เคยเห็นจะๆก็คือสองครั้งค่ะ
สองครั้งตั้งแต่เขามาเอามาเอาที่ ญาติของเราลูกพี่ลูกน้องเรามาฝาก ให้แม่ทางแม่เราดูแลเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้เป็นมานานหรือยัง
คือหนูเพิ่งกลับมาอยู่บ้านหนูก็เพิ่งเห็นพอหนูเห็นหนูก็ทนได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วก็โพสต์เลยค่ะ
อ๋อแล้วญาติของเขาไม่เขาไม่เอามารับไปดูแลเหรอครับ
ก็คือโทรติดต่อแล้วค่ะไม่รับตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เหมือนกับว่าเขาให้เงินอย่างเดียว ทุกวันนี้ให้เงินอยู่ไหม
ใช่ ฮะคือเรื่องเงินหนูไม่ทราบเลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่แล้วก็คือทิ้งให้คนผู้ป่วยอยู่กับกับแม่เราเลย
ใช่
ไม่ดูแลเลย
ใช่
นักข่าวของเรานะคะก็สอบถามนางแพรวอายุ สี่สิบเก้า ปีแม่ของผู้โพสต์ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเขาก็บอกว่าตัวของเขารับจ้างดูแลผู้ป่วยรายนี้ซึ่งมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกจนเป็นอัมพาตครึ่งซีกโดยได้เงินเดือนละ หกพัน บาทแล้วก็จะมีคนออกค่าใช้จ่ายเรื่องการกินส่วนเรื่องของของใช้อย่างเช่นพวกผ้าอ้อมญาติของผู้ป่วยจะเอามาเองค่ะแล้วก็ยืนยันว่าคนป่วยช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแต่ไม่สามารถพูดได้และที่ผ่านมาตนเองก็ดูแลอย่างดีทำอาหารให้กินทั้งไข่ต้มแล้วก็มีอาหารที่ทำแบบปรุงสดใหม่ไม่ใช่ข้าวบูดอย่างที่มีการกล่าวหากันรวมถึงยืนยันว่าไม่เคยตบตีด้วยค่ะ และให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะทีมข่าวตกใจมากเมื่อลูกสาวออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าแม่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมซึ่งยืนอยู่ด้านนอกและได้ยินการให้สัมภาษณ์ของแม่ก็เข้ามาตะโกนต่อว่าและเถียงแม่เลยค่ะบอกว่าแม่ที่แม่พูดอยู่มันเรื่องไม่จริงค่ะไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่ก็อยากช่วยเหลือครับ
ฟังนะฟังนะ ตัวมันตัวดี ตีพี่อย่างนั้นนะ ตีกระทืบ
ตีไก่นะ
เป็นแม่เป็นลูกนะ ตีเนี่ย ตีเออ
เรา
โหแม่ขอร้องเถอะอย่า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 ไอ้นี่เลยจริง
ถาม
คนอื่นเขารู้หมดแต่ เดินมาเลยอย่ามาโกหกให้มาก
กูไม่เคยโกหก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีแต่มึงอะใส่ร้ายกู
โอ้โห อัดเสียงไปหมดอ่ะรู้ยังที่พูดอ่ะมีหลักฐานทุกอย่างเขาถึงมา
เออเชิญ
รู้ยัง
ใช่ไหมเอก
อ้าวกลายเป็นแม่กับลูกมาตีกันเองซะอย่างนั้นแล้วนะ
แล้วนักข่าวอยู่ตรงกลาง
อ่า
ห้ามศึกนี้ค่ะ
<laughs> แล้วดูคนที่ป่วยติดเตียงสิฮะ
เออ
ต้องลุกขึ้นมานั่งอ่ะคือ แม่ ก็เหมือนกลายเป็นคนกลางโดยปริยายครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
คือเอาจริงๆคือแม่ก็คงจะไม่พอใจที่ลูกเนี่ยเอาเรื่องราวของตัวเองเนี่ยไปแฉแบบนี้ถูกไหม
อืม
แล้วพอแฉเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับว่าแม่ก็โดนสังคมตำหนิดิ
อืม
โดนชาวบ้านแล้วก็เรื่องราวนี้มันเป็นข่าวใหญ่คนอื่นก็จะมองแม่ไม่ดีอะไรประมาณแบบนั้นแต่แม่ก็พยายามจะบอกนะบอกว่าแม่ไม่ได้ไปทำอย่างนั้นกับคนอื่นเลยไม่ได้ไปทำอย่างนั้นกับผู้ป่วยเลยไม่เคยตบตีไม่ได้เอาข้าวบูดให้กิน
ใช่ ค่ะ เออ อ่ะ ก็เป็นข้อเท็จจริงที่นักข่าวเราได้ข้อมูลมานะคะคุณผู้ชม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง